เดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มจะมาทำไก่หมักกะทินะคะ แล้วก็ทอดในหม้อไร้น้ำมันนะคะ น่องไก่ใหญ่นี้นะคะแหม่มซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาทิชชู่นี่นะคะ มาซับ ซับให้แห้งๆนะคะ ซับไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆซับนะ ส่วนไก่นี่นะคะแหม่มได้เอามีดเนี่ยค่อยๆแล่ลงไปแล้วนะคะ มันจะมีรอยเห็นไหมคะ ค่อยๆแล่ลงไปนะคะ ค่อยๆแล่ลงไปเนาะ เพื่อที่จะเวลาเราใส่ส่วนผสมเนี่ยจะได้เข้ากันนะคะ ถ้วยจะพอใส่ไหมนี่ ในนี้นะคะ ก็เห็นไหมคะ จะมีใบมะกรูดแหม่มซอยแล้วนะคะ แล้วก็ มีข่า มีตะไคร้นะคะ ตามนี้เลย น้ำมันหอยนี่ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว เจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนี่ แปดช้อนโต๊ะ แล้วก็ กะทิค่ะ กะทินี่จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สำหรับส่วนผสมเพื่อนๆจะเพิ่มไปอีกสักอย่างละช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราต้องใส่กะทิ ซึ่งเป็นน้ำเพิ่มลงไปด้วย อาจจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยเจือจางลงไป แต่ตึ้งนึงชิม อืม ถ้าหากว่ารสชาติได้รสที่เพื่อนๆ ถูกใจแล้วเนี่ยก็โอเค ถ้าหากว่ายังได้รสชาติที่ไม่ถูกใจนะคะ ก็ใส่เพิ่มลงไปได้ แต่สำหรับแหม่มนี่รสนี้คือโอเคแล้วถูกใจแล้วนะคะ อ่า ได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ น่องไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ ก่อนจะทำอะไรทุกครั้งนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อน เพราะว่าวิธีการทำกับข้าวที่สะดวกที่สุดก็ไม่มีวิธีใดที่จะพ้นการใช้มือหรอกค่ะ แล้วก็โรยเครื่องปรุงลงไปแล้วค่ะทีนี้ เครื่องปรุงที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปให้หมดเลย นะคะ แล้วทีนี้เราก็ ขยำไปก่อน ชามพอไหมเนี่ย โอ้ น้องไก่จะออกมานอกชาม เดี๋ยวแหม่มว่าแหม่มเปลี่ยนชามก่อนแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ มีเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไป ใส่พริกสดลงไปก็ได้นะคะ จะซอยหรือจะทุบลงไปก็ได้ เพิ่มรสชาติความร้อนแรงขึ้นไปอีกหน่อย แต่ทีนี้ เดี๋ยวเจ้าอ้วนพุงป่องจะกินไม่ได้ ก็เลยขอแค่นี้ ที่จริงคนนี้แหม่มอยากได้รสชาติที่มันหวานๆนำมานิดนึงนะคะ อันนี้คลุกไปก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมที่เราปรุงเอาไว้เนี่ย เข้าไปในเนื้อไก่ก่อน คลุกอีกแล้ว เมนูคลุกๆหมักๆนี่ชอบจัง <laughs> อันนี้เจ้าอ้วนพุงป่องเขาอยากกินนะคะ ก็เลยตัดให้ซะหน่อย แล้วก็ว่าจะทำใส่บาตรด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ หอมเหมือนไก่เทอริยากิที่ร้านปิ้งย่างเขาเอาไปทำกันนะคะ เนาะ ทีนี้ขั้นตอนนี้นะ คลุกเคล้าจนเครื่องปรุงเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่นี่เลยค่ะกะทิ กะทินี่ก็ตามชอบเลยค่ะ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคลุกไปก็ได้นะคะ ใส่ไป แล้วก็ค่อยๆคลุกไปค่ะ เดี๋ยวแหม่มขอดมหน่อยสิ หอมไหม อืม แต่ที่จริงถ้าเพื่อนๆกลัวคอเลสเตอรอลนะคะ จะไม่ใส่กะทิก็ได้นะ แต่อันนี้แหม่มอยากจะลองใส่ดู ว่ากะทิกับนมเนี่ย จะให้ความนุ่มได้เหมือนกันไหม หอมมาก หอมเครื่องเทศ แต่ตอนนี้จะเป็นกลิ่นกะทิแล้วล่ะค่ะ แหม่มว่ากะทิของแหม่มพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวแหม่มก็ขอคลุกคลุกคลุกไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วละจ้า ขอเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะจ๊ะ คราวนี้ไม่หมักข้ามคืนและ สมาชิกรีบรับประทาน ก็อาจจะได้สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ อ้าว ถุงแรปเหรอคะ แรปหมดค่ะ ก็ก๊อปแก๊ปแทนไปก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ แหม่มขอเอาไปเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ
อีกชั่วโมงเจอกันนะจ้าบ๊ายบาย
อ่า อันนี้แหม่มหมักได้สองชั่วโมงนะคะ ในห้องฟรีซ ก็เอาออกมานะคะ อันนี้ เลย อืม อันนี้มันใช้ไฟสองร้อยนะคะ ใช้เวลาสักเท่าไหร่ดี อึบ สักสิบเนาะ
แล้วก็มากลับด้านหนึ่งรอบ
สิบหรือเปล่านะ
อืมอืม
เออ สิบนาทีแล้วก็กลับด้านสิบนาทีนี่คือพอดีเป๊ะเลยอะค่ะ สุกเป๊ะเลย
มันสุกหรือไม่ชิว
อืม หอม
อยากให้เพื่อนๆได้กินจังเลยนะ โอ้ตักยากจังนะเพื่อน ว้าน่ารู้
อ้วนจะตักทำไมฮะเนี่ย โอ้อ้วน อ้วนขโมยกินเหรอ
ว่าจะชิมให้ไง
อ้วนขโมยกินอีกแล้ว
ร้อนมากเลยนะทุกคน
<laughs> หอมอะ
ให้เพื่อนอยากให้เพื่อนๆได้กินจังเลยอะ อร่อย เนื้อนุ่มมากเพื่อนๆ
เนื้อนุ่มมากเลย โอเค สองมือสิ สองมือ อ่ะ เช็ด เช็ด เช็ดจ้ะ
เมื่อกี้น้ำตะแกรงเยอะเลยต้องทำความสะอาด
หืม
คีบใส่จาน
ยุคนี้โควิดทำอะไรต้องสะอาดให้มากๆหน่อย
ลองเอาจูดไปตามๆนะแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ
หอมอ่ะ
อยากให้ได้กินมากเลย
โอ้ยที่แหว่งๆหายไปนี่คือผลงานของอ้วงนะคะ
ไม่จริง เราทำด้วยกันนั่นแหละ ไม่ต้องมาโทษอ้วนเลย
อืม
เนื้อนุ่มๆรอไก่ก็มาทำน้ำจิ้มกัน ถ้าใครไม่สะดวกทำน้ำจิ้มแจ่วก็ไปดู อี พี ห้าสิบสาม ที่เป็นพริกน้ำปลา คลิปนั้นจะสอนการทำพริกน้ำปลา นี่คือน้ำจิ้มแจ่ว วัตถุดิบ น้ำมะนาว พริกป่น ต้นหอม หั่น แล้วก็น้ำปลา แต่ถ้ามีข้าวคั่วใส่ลงไปได้นะ หนึ่ง ใส่พริกป่นตามชอบ สอง ใส่มะนาว สาม ใส่น้ำปลา หรือถ้าใครคิดว่ายังไม่เผ็ดพอก็สามารถใส่พริกป่นลงไปเพิ่มได้ ใส่ น้ำปลาไปสองช้อนโต๊ะ ให้มันถ้าใครอยากได้รสจัดกว่านี้ก็เพิ่ม ส่วนไปได้เลย ใส่น้ำตาลลงไปแค่ปลายช้อนโต๊ะนะเห็นไหม คนให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมลงไป
จิ้มดูค่ะ โอ้ย น้ำจิ้มหลานชายเผ็ด เผ็ดมาก อย่าลืมนะคะ สูตรน้ำจิ้มเนี่ยเพื่อนๆไปดูได้เลยค่ะใน อี พี ห้าสิบสาม นะคะ ก็ยังสูตรเดิมแล้วก็รสชาติก็ยังคงเดิมนะคะ รายการนี้ไม่ต้องหมักค้างคืนก็ได้ค่ะ หมักแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะ แล้วก็ นำมาทำได้เลย รับประกันในความนุ่ม หอมแล้วก็อร่อยมาก กลิ่นกะทิไม่ได้ออกแรงมาก แต่กะทินี่ทำให้นุ่มมาก นุ่มอีกแล้ว แหม่มทำนุ่มอีกแล้ว เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ มันนุ่มจริงๆค่ะ ไม่เชื่อหรอ กินให้ดู นุ่มมาก ถูกขโมยอ่ะ ของแถมวันนี้นะคะ มีผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ทุกๆหนึ่งมื้อนะคะ มีเนื้อสัตว์แล้วก็จะต้องมีผักให้แม่ กินด้วย ไม่ใช่แม่หรอกค่ะ ทุกคน อย่างน้อยต้องผัดนาน แม่ชอบเขียนได้เยอะ พริกชอบได้เยอะ ชอบจังแซ่บๆเนี่ย แต่การกินอาหารแซ่บๆก็ดีอย่างนะคะทำให้กินอาหารได้เยอะ แต่กินพริกขี้หนูสด กินพริกขี้หนูเนี่ยนะคะ ดีกว่ากินพริกป่นนะคะ เพราะว่าถ้ากินพริกป่นมากๆเนี่ยจะทำให้สายตาไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าชอบทานเผ็ดก็แนะนำให้เป็นพริก <coughs> โอ้ย ฉุน ชอบทานเผ็ดแนะนำให้เป็นพริก พริกสด ดีกว่าพริกป่นนะคะ โอ้ย ฉุน ผัดผักบุ้งธรรมดาพอนะคะ ไฟไม่ต้องแดง เอ้ย ไฟไม่ต้องแรง เดี๋ยวจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเอา อือหือ หอมฉลุยฉุย กึก โอ้ย พริกหอมฉุนฟุ้งกระจายไปสามบ้านแปดบ้านแล้ว ชาวบ้านเขาจะด่าเอา ใส่หมูสับลงไปเลยครับ พริกขี้หนูสวนนะ มันจะหอมมาก สีก็สวยมาก คนทำก็สวย ด้วย <laughs> อันนี้ล้อเล่น ผักบุ้งจ้า ใส่ลงไปโลด เต้าเจี้ยวจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะจ้า น้ำมันหอยจ้า อร่อยแล้วจ้า คลุกเคล้านะจ้า ปิดเตาจ้า เสร็จจ้า โอ้โห ควันขโมงโฉงเฉง แล้วก็ไอกันขโมงโฉงเฉงด้วย รสชาตินี้แหละ ถูกใจสมาชิกแล้วจ้า